สมข้าว่าแล้วงามสู่แนวเพิดแผ้วบุญญา งามพระเมตตา งามสมมหาองค์ราชินี สง่าสมองค์บรมจอมพระพันปี ปวงข้ามาทอนลงที่ ขอพระชนนีทรงพระเจริญ ปวงข้าขอน้อมเอากายาทั้งกายวจี พร้อมยังชีวี น้อมจักรีเพื่อองค์มาตา เป็นข้ารองบาทอีกชั่วนานการไกลต่อไป ดีล้วนควรแล้วลงไม้ ขอพระแม่ไทย